ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นเหรียญหลวงพ่อเชิญวัดโคกทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นเหรียญรูปเหมือนหลังสิงห์ พิมพ์จัมโบ้ เป็นรุ่นเสาห้านะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้เป็นรุ่นเสาห้า หรือเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญจัมโบ้หนึ่งนะครับ ด้านหน้าเหรียญจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ เป็นเหรียญประสบการณ์นะครับ เป็นเหรียญประสบการณ์ครับ เหรียญรุ่นนี้ นี่ด้านหน้าเหรียญนะครับ เหรียญรูปเหมือนหลังสิงห์ รุ่นเสาห้า พิมพ์จัมโบ้ หรือเรียกกันว่าเหรียญจัมโบ้หนึ่งครับ ด้านหน้าเหรียญนะครับ โอเค ลองพิจารณาด้านหลังเหรียญดูนะครับ โอเค นี่ด้านหลังเหรียญของเหรียญรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างขึ้นมาในปี 2536 นะครับ สำหรับเหรียญรูปเหมือนหลังสิงห์ พิมพ์จัมโบ้หนึ่ง รุ่นเสาห้า จัดสร้างในปี 2536 ครับ ออกแบบเหรียญได้สวยงามมากนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้นะครับ อันนี้ด้านหลังเหรียญครับ เรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าเหรียญจัมโบ้หนึ่งนะครับ เป็นเหรียญพิมพ์ใหญ่ รุ่นเสาห้า วิธีเสาห้า ปี 2536 เป็นอีกหนึ่งเหรียญประสบการณ์ของหลวงพ่อนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ครับ โอเค ครับ ด้านหน้าเหรียญครับ อันนี้ได้ผิวเดิมๆ เลยนะครับ สำหรับเหรียญพิมพ์เหรียญนี้ โอเคนะครับ ลองศึกษากันดูนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรูปเหมือนหลังสิงห์ พิมพ์จัมโบ้ รุ่นเสาห้า หลวงพ่อเชิญ วัดโคกทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี 2536 โอเคนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ ลองศึกษากันดูนะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่น่าเก็บสะสมอย่างยิ่งครับ เหรียญรุ่นนี้ครับ โอเค งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ